สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คุณก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมหารสี่ หลักบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่คุณได้ยินค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกไพ่กัน สามใบนะ ว่าสัปดาห์นี้ไพ่เขาอยากบอกอะไรบ้างใบที่หนึ่งเป็นพระอาทิตย์ ใบที่สองเป็นพระอาทิตย์ พระเอ่อ พระจันทร์ พระราหู ใบที่สามเป็นพระพุธกับพระราหูอ่ะ เรามาเรื่องเรื่องของการงานบ้าง การงานเนี่ยนะคิดว่าในสัปดาห์นี้คุณน่ะจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่จะโดดเด่นในด้านไหนเนี่ยก็ต้องไปดูนะคะ บางคนอาจจะมีการโดดเด่นด้วยการคิดค้นพวกนวัตกรรมใหม่ๆก็ได้ หรือ ครีเอท ผลงานใหม่ๆออกก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เอง การคิดคอนเทนต์อะไรที่ คอนเทนต์ที่ทำให้คนแบบมีความสนใจมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย คุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการคอมเมนต์ ไม่ว่าเขาจะคอมเมนต์เราหรือเราไปคอมเมนต์เขาอะไรลักษณะเนี้ย ระวังไว้นิดนึงเห็นไหม เพราะมีพระพุธกับพระราหูเนี่ย อ่ะ ก็ต้องระวังนิดนึงว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ อาจจะมีใคร ถ้าอย่างกรณีแบบนี้นะ เอ่อ มีใครมาคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปโต้ตอบใดๆทั้งสิ้น ก็ปล่อยไป ถ้าเราไม่เป็นไปตามที่เขาพูดนะ อ่า ก็ดูของแต่ละคนนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย น่าคิดว่า อาจจะมีการเรียกว่า ถ้าคุณมีความโดดเด่นเกิดขึ้นใช่ไหม อ่ะ อาจจะมีการติฉินนินทา ใส่ร้ายป้ายสี ความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในการงานของคุณเองก็ได้นะคะ หรือบางคนในอาทิตย์นี้ถ้าใครมีการเซ็นสัญญาอะไรนะคิดว่าคุณต้องดูรายละเอียดเรื่องการ เอ่อ เรื่องของสัญญาให้ดีๆนะ ว่าเราเนี่ยเสียเปรียบเขาไหม อ่า ต้องดูกันดีๆนะคะ และเรื่องข่าวสารที่คุณได้มาอาทิตย์นี้นะคิดว่าบางทีอ่ะ เป็นข่าวจริงข่าวเท็จเช็คกันให้ดีหน่อย หรือบางคนเครื่องมือสื่อสารอาจจะมีการแฮงก์บ้าง อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรบ้างหรือล่มบ้างทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยมันอาจจะติดขัดได้ แม้กระทั่งการเดินทางต่างๆในเรื่องของ การใช้รถใช้ลาก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยแล้วก็เอ่อถ้าใครมาชวนคุณทำธุรกิจทำอะไรเงี้ยลงทุนทำอะไรเนี่ย ฝากไว้นิดนึง พระโรเห็นไหมคะเขาพ่นควันออกมาเนี่ยเออ อย่าเชื่อคำพูดใครง่ายๆระวังการหลอกลวงด้วยเช็คกันดูให้ดีๆค่ะถึงจะเป็นคนใกล้ตัวคุณเองมาชวนเถอะเหมือนกันคุณต้องดูกันให้ดีๆนะคะว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหมอ่าถ้ามีคุณอยากจะทำเพราะว่าบางทีเป็นญาติพี่น้องมาชวนคุณทำอะไรเนี่ย อ่ามันขัดขัดกันไม่ได้เนี่ยก็ทำได้แต่เพียงว่าให้ทำอะไร เป็น สัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษรและแจกกันไว้คนละชุด จะได้มีปัญหาตามมากันภายหลังนะคะอันนี้ก็ฝากเนาะของแต่คนหรือบางคนเนี่ยอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้คุณต้องการงานคุณต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ หรือเกี่ยวกับหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐ เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิง เด็กก็ได้แล้วก็เกี่ยวข้องในเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวข้องกับพวก นักการเมืองผู้มีอิทธิพลผู้นำท้องถิ่น คนกลางคืนหรือ คนที่ทำธุรกิจสีเทาแล้วก็คนที่เดี๋ยวนี้ คนที่พวก ติดยาเสพติดเห็นไหมเพราะว่าเห็นไหมล่ะ อย่างคุณถ้าคุณสายงานคุณเป็นตำรวจอ่ะคุณจะต้องไปปราบพวกนี้หรือเปล่าคุณต้องดูตามหน้างานของทุกคนนะว่าเป็นยังไงแต่เพียงหลักๆว่า จะมีการที่นะบอกว่ามีการเซ็นถ้ามีเซ็นสัญญาอะไรอ่ะดูรายละเอียดให้ดีๆหรือใครไปชวนคุณลงทุนทำอะไรก็ต้องดูให้ดีๆเหมือนกันแม้กระทั่งบางทีบางคนอาจจะมีการ ถูกจับตาจ้องมองอยู่ก็ได้นะคะเห็นไหมพระราหูเนี่ย เขามองรอด เนี่ยเอกสารอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ให้ดูชัดๆเห็นไหมคะอันนี้คือเนื้ออ่านตามไพ่นะนะคิดว่าอาจจะมีคนคอยจับตามองคุณอยู่นะของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราไม่ต้องสนใจว่าใครจับตามอง เราทำงานเราให้เต็มที่ หน้าที่เราคือทำอะไรทำขยันทำอะไรทำ ผลงานคุณเนี่ยมันก็จะปรากฏให้คนที่แอบมองคุณอยู่ได้เห็นชัดว่า งานฉันเป็นยังไงบ้างนะคะทุกอย่างเนี่ย แล้วก็คือในเรื่องของการงานที่ว่า เอออย่าก็เรียก ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณเนี่ยอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆแล้วก็เวลาการเจรจาคำพูดต่างๆเนี่ย กับเพื่อนร่วมงานเองหรือสังคมรอบตัวคุณเนี่ยควรใช้คำพูดที่ดีๆอย่าพูดจาในทางที่ไม่เพราะหรือถ้าเราเป็นคนที่พูดจาตรงๆพูดจาผงผางเราอาจจะพูดจาที่แบบซอฟต์ลงมากันหน่อยก็ได้เพราะว่าบางทีเราไปติดต่อลูกค้าอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเราเนาะอันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะทีนี้พูดถึงการเงินมั่งการเงินน่ะคิดว่าได้มาจากเรื่องของการทำงานคุณเอง หรือได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ได้บางคนได้จากถ้าคุณทำสื่อออนไลน์เงี้ยเออคุณก็จะได้ตรงนั้นเหมือนกัน แต่ บางส่วนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จากการเจรจาของคุณ แต่ทีนี้การเจรจาเจรจาดีเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับเรา แต่ถ้าเราเจรจาไม่ดีมันก็เป็นผลเสียให้เราได้เหมือนกันนะ ก็ต้องฝากไว้สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอะ เวลาลูกค้ามาซื้อของถ้าเขาถามอะไร เราคำถามมากบางทีเราก็อาจจะหงุดหงิดไม่อยากจะตอบก็ได้นะ ใจเย็นๆนั่นแหละ ก็เขาถามอะไรเราก็ตอบไปตามนั้นน่ะก็ค่อยๆตอบไป เราก็จะได้ลูกค้าได้นะเหมือนกันต้องฝากนี้ แล้วก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายนี่แหละเนี่ยจะหมดไปจากเรื่องอะไรอ่ะ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆค่าใช้จ่าย ของลูกบุตรหลานแต่ละคนหรือ ซื้อของใช้เครื่องใช้เครื่องเครื่องมือสื่อสารสื่อสารต่างๆรวมถึงการซื้อของออนไลน์เองก็เหมือนกันก็ต้องระมัดระวังดีนะ ของเนี่ยมันจะตกปกจะตรงปกหรือเปล่านะคะของแต่ละคนต้องดูนะอ่ะทีนี้เราพูดถึงเรื่องความรักบ้างความรักนี่ก็ว่าคนที่มีคู่อ่ะก็ต้องระวังเรื่องคำพูดแหละ เพราะในห่วงว่ามันมีคือมีดาวพุธกับพระราหูอย่างเงี้ย ต้องระมัดคำระมัดระวังเรื่องคำพูดที่ดีความใจร้อนการหึงหวงกันเนี่ย ถ้าสมมติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะพูดจาไม่ดีใส่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ นะว่าก็ต้อง ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็ต้องใจเย็นไม่ต้องไปตบโต้โต้ตอบใดๆทั้งสิ้นน่ะ ให้อารมณ์เย็นๆแล้วค่อยมานั่งคุยกันปัญหาต่างๆมันมีทางออกกันทั้งนั้นนะคะแต่ทุกคนต้องใจเย็นนะคะคนมีคู่นะส่วนคนโสดอ่ะคุณอาจจะเจอคนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำให้ก็ได้หรือเจอจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางเองบางคนเจอเจอลักษณะเป็นคนที่คู่กัดกันอะ เจอกันทีไร พูดจาแบบไม่เพราะใส่กัน ก็มีนะอันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะหรือบางคนก็เจอจากเนี่ย เอ่อเป็นพวกนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นผู้มีอิทธิพลก็ได้หรือคนกลางคืนอ่ะคนทำธุรกิจสีเทาอ่านี่ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะ ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะว่า เขาเป็นคนยังไงกันบ้างนะอันนี้เราฝากไว้นิดนึงนะคะไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันไปค่อยศึกษานิสัยใจคอกันไปค่ะจะได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงเราจะได้ไม่ต้องไปพบปัญหาในการข้างหน้านะคะอันนี้ฝากไว้ในเรื่องของสุขภาพเองอ่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ สายตาความดันเบาหวานเลือดหัวใจ ระบบขับถ่ายระบบน้ำย่อยอาหารระบบต่อมน้ำเหลือง แขนปากท้องกระเพาะโรคลมโรคภูมิแพ้ ทุกชนิดเลย สัปดาห์นี้หน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะก็เจอกันสัปดาห์หน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามา ชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ